この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
ต้องขอบคุณเจ เหมือนเดิมนะครับ คันนี้รถใหม่เจเพิ่งซื้อมือสองมานะครับจำไม่ได้ว่าปีไหนน่าจะ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละนะครับ เป็นรถประกอบไทยเนอะ สิ่งที่เดิมแฮนด์เดิมอยู่นะครับ มีเปลี่ยนพักเท้าเป็น forward control อันนี้เขาบอกเขาลองดูนะ เดี๋ยวถ้าไม่ชอบก็อาจจะกลับไปเป็น mid นะครับ เปลี่ยนท่อนะครับ ท่อเป็น Vance and Hines เป็น slip on นะครับ Vance and Hines slip on น่าจะเป็น Twin Slash นะครับ โคตรดัง อันนี้ของแต่งไหมถ้าจำไม่ผิด Screaming Eagle ไอ้ Spark Plug นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าของเก่ามีไปเปลี่ยน Speedometer Relocation Kit นะครับ ปกติมันอยู่ข้างบนใช่ไหม เขาเปลี่ยนลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวกำลังหาที่เปลี่ยนเก่าอยู่นะครับ เพราะว่าคนพวกเราขี่แล้วไม่ค่อยถนัด กระจกเดิมนะครับ เดี๋ยว เนี่ยแล้วก็ใครเคยขี่ Sportster จะรู้นะครับว่า ไอ้ขาตั้งเนี่ยของ Sportster นะครับ มันไม่ค่อยมั่นคงนะ คนด่าเยอะอยู่นะครับ ใครเป็นเจ้าของใหม่ใครซื้อมือสองมานะครับ เตะแล้วยันยันให้สุดนะแล้วค่อยลงนะครับ เพราะว่าเนี่ย เนี่ยบางครั้งบางครั้งไม่มั่นคงนะครับ มือใหม่ล้มแปะกันหลายคนแล้วผมเห็นนะ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ วางสองเท้านะครับ วางสองเท้าได้ ครึ่งเท้านิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้พอเป็น forward control นะครับ มันก็จะไม่เหมือนเดิมนะ มันก็จะแปลกๆนิดนึง แต่ถ้าคุณไม่ได้สูงมากใช่ไหมพักเท้าเดิมจะเหมาะกับคนตัวสูงแบบ ร้อยเจ็ดสิบห้าบวกลบมากกว่านะครับ ไอใครเปลี่ยนกรองอากาศแต่งใช่ไหม มันจะโดนเนี่ย มันจะโดน โดนหน้าแข้งเวลาคุณขี่นะครับ คุณก็จะรำคาญตรงนี้ เนี่ย สปีดออยู่นี้ไม่ค่อยชินนะ อืม โอ้โคตรดังอ่ะ เสียงโคตรเพราะเลย โอ้ยไม่ได้จับ Iron มา ห้าปีแล้วมั้ง ไม่ได้จับ Iron มาห้าปีแล้วเสียงโคตรเพราะ เนี่ยนะครับก็เสียงเพราะที่สุดนะครับไม่ต้อง ซื้อมานี่แบบ อารมณ์มาเต็มนะครับ คันนี้น่าจะยังไม่ได้จูนนะครับน่าจะไม่ได้ remap เพราะว่า เพราะว่าเปลี่ยนท่อเพิ่งเปลี่ยนท่อมาเองนะครับ เดี๋ยว remap แล้วค่อยว่ากัน ใครจะถามเรื่องการฝังเครื่องนะครับ Sportster ต้องบอกก่อนว่ามี มีห้าเกียร์เองนะครับ เนี่ยแรงมันก็จะแบบ เนี่ยห้าเกียร์นะครับ กำลังนะเคยเคยมีคนถาม Iron แปดแปดสามกำลังเท่าไหร่นะครับ ผมบอกว่าเอาแบบไม่อวยรถเลยนะครับกำลังเครื่องเนี่ย ความแรงเทียบใกล้เคียงกับ Rebel ห้าร้อยแล้วกันนะครับเพราะหนึ่ง รถมันหนักนะครับรถมันหนักแล้ว torque แรงต้นเนี่ย torque หนัก แต่ว่าความเร็วปลายเนี่ยมันหายนะครับขี่ออกต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเหนื่อยนะครับแต่ถ้าคุณขี่ศูนย์ ในเมืองเนี่ยศูนย์ถึงร้อยยี่โอเค แต่ถ้าเราออกนอกเมืองเนี่ยจะเหนื่อยแล้ว Iron นะครับ เบรกห่วยเออเบรกห่วยนะครับต้องต้องกดลึกๆ เดี๋ยว นะไม่มี ไม่มี slipper clutch นะครับไม่มี slipper clutch เวลา เวลาลดเกียร์เนี่ยต้องเบิ้ลทิ้งนะครับเบิ้ลทิ้งคือกำคลัตช์เบิ้ลแล้วก็ตบเกียร์ นะครับไม่งั้นไม่งั้นล้อมันจะเอียดอ่ะ อ่ะถ้าไม่ถ้าไม่ไม่เบิ้ลทิ้งนะเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นไหมมันจะเอียดนะครับต้องเบิ้ลทิ้ง เออแต่แวนสันไฮโคตรลั่นนะ น้ำท่วม เดี๋ยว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 เจมันเพิ่งล้างมานะครับเราเราเรายืมเข้ามาลองค่อยๆ เพิ่งล้างรถมากูไปซุ่มมันด่าพ่อนะเออ โอ้เสียงเดินเบาโคตรเพราะอ่ะ โอ้ขี่ในเมืองโคตรหล่อ อืม เนี่ยเสียงเพราะมาก ใคร อ่ะ ต่อนะครับ Iron แปดแปดสาม ขี่ในเมืองอย่างเดียว โอเค ขี่ไม่เกินร้อยยี่โอเค ขี่นอกเมือง เหนื่อยแน่นอน ขี่นอกเมืองเหนื่อยแน่นอนนะครับ torque มัน torque มันจะหมดนะครับ แรงแรงมันจะเริ่มตันแล้วตอนร้อยยี่สิบขึ้นไปเนี่ยแรงแรงหมดแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าคุณจะเล่น Sportster คันเดียว ไปตัวพันสองนะครับ แนะนำ Iron แปดแปดสาม เป็นตัวที่หลายคนนะครับ สมัยสมัยยังมียังไม่มีเครื่องไอ้ Revolution Max นะครับ ยังไม่มี Nightster เนี่ย Iron แปดแปดสาม เป็นตัวที่ทุกคนบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นใช่ไหมพอคุณขี่ขี่คันนี้สักพักหนึ่ง แล้วคุณก็ up up ไปเป็นอ่า Dyna up ไปเป็น Softail หรือ Touring ทีหลังนะครับ Iron เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คน แต่ผมบอกนะ ถึงมันเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย มันก็ไม่อาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยผมก็บอกทุกคนนะ ถ้าจะเล่น Evolution Sportster นะครับ ไปตัวพันสองเลย Iron พันสองหรือ สี่สิบแปดพวกนี้ไปเลยนะครับ แรงความแรง torque อะไรเนี่ยมันจะจบกว่า แล้วคุณคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดคุณออกทริปเนี่ย คุณก็จะไม่หงุดหงิดนะครับแปดแปดสามเนี่ย อ่ะจอดโชว์จอดโชว์แต่งโชว์ แค่นั้นนะครับ มากกว่านี้แรงแรงมันจะคุณจะขับไปแล้วคุณจะหงุดหงิดนะครับ เนอะแต่ถ้าเป็นรถใหม่ทุกวันนี้ไม่มีนะครับ ทุกวันนี้ถ้าอยากได้อารมณ์ฮาร์เลย์เดินเบาตับๆอย่างนี้ คุณต้องไป Softail แล้วเนอะก็ Street Bob ไปอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ราคานะครับ Iron แปดแปดสาม สี่สิบแปดทุกวันนี้ราคายังแข็งอยู่นะครับห้าเกียร์ใช่ไหมการขับขี่ คุณลากเลยเกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่อ่ะหนึ่งถึงสี่คุณลากได้แบบสี่พันรอบห้าพันรอบอย่างนี้สนุกนะครับ แต่ขอไม่ทำไม่ทำตรงนี้นะ อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเนี่ย เสียงเพราะมากสนุกมากนะครับ ก็ถึงไป remap stage หนึ่งมานะครับกำลังก็จะใกล้เคียงกับ Rebel ห้าร้อยมากกว่า Rebel ห้าร้อยนิดนึง torque แรงต้นมานะครับ แต่ แต่ว่าแรงแรงปลายเนี่ยหายแล้ว เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยไอ Sportster ถ้าใครเริ่ม Sportster เก่านะครับ ไม่จบไม่จบแน่นอน ไม่จบแน่นอน เพราะว่าแรงแรงมันแรงมันเอื่อนนะครับ เขาบอกว่าขี่ชิวในเมืองขี่ชิวในเมือง ผมก็แนะนำเอาพันสองนะครับ เพราะว่าแรงแรงมันมากกว่า เนอะประมาณนี้นะครับคำถามมีอะไรกดมาคุยนะครับได้ ต่อไปความสั่นนะครับ เนี่ยสั่นนะ พักเท้าสั่นฮาเล่นะครับฮาเล่ฮาเล่ Evolution Sportster เนี่ย พักเท้าสั่นแฮนด์สั่นนะครับ กระจกก็สั่น ขี่ไปสักพักจะเหนื่อย แต่เชื่อไหมว่า เชื่อไหมว่าเบาะไม่สั่นเออเบาะไม่สั่น ตรงข้ามกับ ดับเบิลยู แปดร้อย นะ ดับเบิลยู แปดร้อย เนี่ยเบาะ เบาะสั่นแล้วก็อย่างอื่นอย่างอื่นแม่งก็สั่นน้อยกว่าเออแม่งแม่ง เป็นอะไรที่แม่งแปลกมากเลย วันนี้ก็ไม่อยากขับนานนะครับรถเจ แต่ไปไหนคนมองแน่นอนเออไปไหนคนมองแน่นอน นะครับสั่นนะครับสั่นแล้วคุณจะเหนื่อย คุณจะเปลี่ยนแฮนด์ก็ได้แต่ก็ก็ยังสั่นอยู่นะครับ สั่นแล้วขี่ไปสักพักหนึ่งจะเหนื่อย พักเท้าก็สั่นนะเหนื่อยขาชาเท้าชา <laughs> แต่แต่อารมณ์มันได้นะครับเนี่ย อารมณ์ mechanical มาเต็มเลยนะครับเข้าโค้งไม่ค่อยดีเบรกห่วยช่วงล่างห่วยนะครับ ไนสเตอร์ทุกวันนี้ดีกว่าเยอะ ถ้าเอามาขี่เล่นชิลในเมืองมือสองอ้อได้นะครับคุณจะมีสองคันก็ได้ แปดแปดสามขี่เล่นในเมืองแล้วก็คุณเอาคันใหญ่ขี่นอกเมืองก็ได้นะครับ แต่บอกนะว่าร้อนนะ แปดแปดสามอ่ะ ถ้าขี่รถติดอ่ะกับกับ Iron พันสอง Evolution อ่ะตรงเนี้ยร้อนร้อนมากนะครับเวลาขี่ในเมือง แล้วคลัตช์แข็งด้วยนะครับเนี่ยคลัตช์แข็งนะแปดแปดสาม แปดแปดสามแข็งแต่ไม่แข็งมาก พันสองโคตรแข็งพันสองอ่ะโคตรแข็งแข็งกว่า Softail อีกนะครับคุณเลี้ยงคลัตช์รถติดนานๆเนี่ยคุณจะเมื่อย คุณเลี้ยงคลัตช์รถติดนานๆเนี่ยคุณจะเมื่อยนะครับก็ ฝากไว้ตรงนี้ โอ้ขอบคุณเจมากเลยนะให้ให้ให้กูแบบว่าไม่ได้จับ Iron มานานมาก ล่าสุดจับ Iron พันสองของคุณเป้นะครับใครมีคลิปอยู่นะครับของคุณเป้ที่ ยืมวนให้รอบหนึ่งที่เป็นโซไซเคิลนะครับ อันนี้ต้อง shout out ให้เจนะครับ thank you for the ride ให้ผมลองรอบหนึ่งนะพอแล้วเกรงใจรถเพื่อนนะครับไม่อยากขับปกติ ไม่ไม่ไม่สนิทมากจะไม่ไม่ไม่ขับรถเพื่อนนะครับ ก็ยังไงวันนี้ ขอบคุณที่ รับชมจนจบนะครับมีคำถามมีอะไรกดคอมเมนต์มา inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวนะ เกียร์ว่าง อ้าวไม่มีไฟบอกเกียร์เหรอวะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ขาตั้งนะขาตั้งหายากนิดนึง เหมือนกันนะขาตั้งถีบนะ make sure ว่าคุณถีบสุดนะไม่งั้นไม่งั้นล้มไม่ซวยเออ อือฮึอือฮึอือฮึ เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมว่าสั่น เนี่ยสั่นนะสั่นทั้งเครื่องนะเครื่องก็สั่น โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。